สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่นะคะสำหรับอสกหก็ ขอบพระคุณนะคะที่ยังคงติดตาม แล้วก็ทุกคนก็คงจะได้รับทราบนะว่าเราก็มีการสลับไปสลับมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอสกหรือว่ามีอัพนะคะ ถ้าทุกคนมีการติดตามทั้งสองที่เนี่ยก็จะทราบดีนะคะว่าเราก็จะสลับกันเคลื่อนไหวไปมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะติดตามกันเอาไว้นะเพราะว่าบางทีเวลาเราไลฟ์เนี่ยบางทีเราก็ อาจจะไม่สามารถที่จะทันในทุกช่องทางนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขออภัยด้วยสำหรับอสกหเนี่ยก็น่าจะห่างหายไปหลังจากที่คุณม่อนได้ไลฟ์นะคะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตมารายงานข่าว ซึ่งเป็นข่าวที่พิเศษนะคะ เช่นเคยเลยว่าการประกาศออกมาในลักษณะแบบนี้เนี่ย ก็จะทำให้ประชาชนนั้นรู้สึกว่าภาษีของแผ่นดิน ภาษีของประชาชนนะกำลังจะถูกแบ่งไปให้ใคร เพราะฉะนั้นคุณคิดว่ามันเป็นธรรมหรือเปล่านะคะ ก็ลองมาฟังกันแต่ว่าอย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยค่ะ มาดูในส่วนของข่าวล่าสุดนะคะ ที่วันนี้เราจะต้องออกมาพูดนะคะ ก็คือมีการประกาศราชกิจจานุเบกษาโดยการโปรดเกล้าพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์นะคะ ซึ่งเป็นผู้หญิงนะ ชื่อคุณวันเพ็ญจันหอมเป็นพันตรีหญิง ซึ่งเราก็พยายามที่จะไปสืบค้นนะคะ ว่าหน้าตาเขาเป็นอย่างไร แต่ปรากฏนะคะว่า ไม่เจอตัวนะคะ เท่าที่มี่ลองไปดูมาเนี่ย ทางด้านสื่อโซเชียลแห่งหนึ่ง มีนะคะคนที่ชื่อ วันเพ็ญจันหอม แต่ก็ เป็นคนที่อยู่ในวัย กลางคน แล้วก็น่าจะเป็น คนที่ค้าขายออนไลน์เนี่ยแหละ เป็นแม่ค้าออนไลน์ ซึ่งเราคิดว่าไม่น่าจะใช่เนาะ ถ้าเราดูลักษณะของชื่อนามสกุลเนี่ย มันมีความน่าจะเป็นไปได้ไหมนะคะ ว่า น่าจะเป็นบุคคลที่ชื่อแล้วก็นามสกุลซ้ำกัน เพราะว่า สังเกตจากชื่อเนี่ย มันก็จะ มีปริมาณมากสักนิดหนึ่งนะนามสกุลด้วย เพราะฉะนั้น ขออนุญาตที่จะคิดอย่างนี้เลย เพราะว่าดูจากลักษณะแล้วเขาไม่น่าจะเป็นข้าราชการนะน่าจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ ซึ่งถามว่ามีความโด่งดังไหมเราเราก็เห็นนะว่าเขาก็มีการลงขายทางด้าน สื่อโซเชียลก็น่าจะมี ลูกค้าพอสมควรนะ เพราะฉะนั้นขอไม่ไปพาดพิง ทีนี้เขามีการแต่งตั้งนะคะ เรียกว่าเป็น พระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร ชั้นสัญญาบัตรให้แก่ร้อยเอกหญิง วันเพ็ญจันหอมได้กลายเป็นนะคะพันตรีหญิง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานี้เอง ในวันที่ สอง เมษายนนะคะ ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยแหละ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทร์อ่ะขออนุญาตเรียกสั้นๆเลยนะ เพราะว่าชื่อเนี่ยยาวแล้วมีอาจจะเรียกผิดนะคะ เพราะว่าชื่อเนี่ยเป็นชื่อเฉพาะมันก็ผสมไปด้วยบาลีนะคะ ก็เรียกว่าการสะกดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่มันเฉพาะนิดนึง ขออนุญาตที่จะเรียกเป็นในหลวงวชิราลงกรณ์ละกัน นะมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะ พระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตร อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ก็มีการ ประกาศ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตร ให้แก่นะคะร้อยเอกหญิงวันเพ็ญจันหอมเป็นพันตรีหญิง ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศณวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ เก้า ในรัชกาลปัจจุบันนะคะ นี่ก็เรียกว่าเป็นราชกิจจานุเบกษาที่เป็นฉบับล่าสุดเลยทีเดียว จากในช่วงระยะเวลาไม่เกิน สิบ วันที่ผ่านมานะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าการประกาศราชกิจจานุเบกษาเนี่ยก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่ามีการแต่งตั้งในลักษณะที่ดูแล้วมัน อาจจะไม่เหมือนที่ผ่านมานะคะ ในการแต่งตั้งข้าราชการอย่างเช่น อาจจะมีการแต่งตั้งข้าราชการเฉพาะบุคคล ซึ่งแน่นอนนะคะ อย่างในเคสที่ผ่านมาสักครู่นี้เนี่ย เป็นผู้หญิงเพียงแค่คนเดียว มันก็น่าจับตามอง ทีนี้มันก็จะมีในเคสอื่นๆที่เราขอจะนำมาเล่าให้ฟังนะคะ ซึ่งเป็นเคสที่เรามีความรู้สึกว่ามันพิเศษ อย่างในกรณีที่จะขออ่านต่อไปนี้ มันก็เป็นเคสของชาวต่างชาติ โปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์แก่ชาวต่างชาติสองราย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะคะ มีการโปรดเกล้า ประทานนะคะ พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซีย เนื่องจากเคารพสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย รวมทั้งทำคุณประโยชน์ให้แก่กองทัพแล้วก็อดีตทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย เนื่องจากทำความดีแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติแล้วก็ประชาชนไทยด้วย เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะคะได้เผยแพร่ประกาศเรื่องพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่นายทหารต่างประเทศ แล้วก็ขอเอ่ยสั้นๆนะคะก็คือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้น ปฐมาภรณ์มงกุฎไทยให้แก่พลอากาศเอกตันสรีดาโตะสรีฮาจี อัฟเฟินดีบินมวง เป็นอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดของมาเลเซียเนื่องจากเป็นคนที่มีคุณงามความดีให้ความสำคัญแล้วก็ความเคารพต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นสถาบันสูงสุดของประเทศไทย รวมทั้งทำคุณประโยชน์นะคะให้แก่กองทัพและก็มีบทบาทสำคัญ ในการสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้กองทัพทั้งสองประเทศเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคม ในปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาโดยมีการประกาศนะคะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม แต่ก็เพิ่งจะได้รับการเผยแพร่นะคะผ่านทางด้านเว็บไซต์ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานี้เอง ต่อมายังมีการรายงานเพิ่มเติมนะคะถึงการพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่ชาวต่างชาติอีกท่านหนึ่งก็คือให้แก่นายตีแยรีมาดูสัญชาติฝรั่งเศสนะคะอดีตเอกอัครราชทูตวิสามัญมีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทย ซึ่งได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นปัทมาภรณ์ช้างเผือก แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนะคะในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนสาเหตุที่ได้รับนะคะเนื่องจากได้กระทำความดีความชอบให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติแล้วก็ประชาชนชาวไทยรวมถึงการส่งเสริมความสัมพันธ์และให้ความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับต่างประเทศและถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ราชวงศ์จักรีนั่นเองนั่นคือสาเหตุสำคัญที่ได้รับการแต่งตั้ง ต่อมาบุคคลอีกท่านหนึ่งนะคะที่น่าจับตามองเหมือนกันแล้วก็ได้รับการประกาศนะคะราชกิจจาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมามีการโปรดเกล้าพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ให้แก่อนุชิตนันทขว้างสังเกตไหมคะว่านามสกุลเนี่ยคุ้นมากเลยนะคะเป็นคนที่ มีชื่อเสียงในประเทศไทยนะนามสกุลนันทขว้างแล้วก็เป็น เอ่อเป็นนักเขียนอะไรด้วยนะคะแล้วก็คนนี้เนี่ยก็เป็นศิลปินนักร้องแล้วก็รับใช้อย่างใกล้ชิดนะคะในราชวงศ์เนี่ยแหละ เขาบอกว่ามีพระบรมราชโองการนะคะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่สี่ให้แก่นายอนุชิตนันทกว้างนะคะซึ่งเป็นศิลปินนักร้องเป็นครูสอนร้องเพลงนะคะตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปีพ.ศ. สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผู้สื่อข่าวได้รายงานนะคะว่าเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเนี่ยได้เผยแพร่ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม แล้วก็ประกาศนะคะในเรื่องของการพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ให้แก่นายอนุชิตนันทขว้าง ทั้งนี้นะคะตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยต้องหันมามองเนอะว่า เอ๊ะ ทำไมประกาศถี่ยิบเลย ใครที่สงสัยนะคะว่าคุณอนุชิตนันทขว้างเนี่ยคือใครนะคะ ที่มี่ได้บอกไปนะว่ารับใช้ใกล้ชิด เบื้องพระยุคลบาทเลยทีเดียว ก็คือเป็นครูนะคะที่สอนร้องเพลง แล้วก็เป็นหนึ่งในนักร้องของวงดนตรี The Handsome ซึ่งวงนี้นะคะเป็นวงส่วนพระองค์ โอ้เขาเรียกว่าร้องสำหรับ พระราชินีฟังก็แล้วกันนะคะ บอกว่าเป็นหนึ่งในนักร้องของวงดนตรี The Handsome แล้วก็เป็นวงดนตรีส่วนพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะหรือที่เรียกกันว่าพระพันปีหลวง ซึ่งเล่นดนตรีเฉพาะหน้าพระพักตร์เลย ทั้งส่วนพระองค์ด้วย และในวาระงานเลี้ยงต่างๆ คุณอนุชิตนันทขว้างหรือดอกเตอร์อนุชิตนันทขว้างนะคะ ถือได้ว่าเป็นครูสอนร้องเพลงแล้วก็ยังเป็นศิลปินนักร้องที่มีชื่อเสียงอีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเห็นถึงความเกี่ยวพันกับพระพันปีหลวงนะคะ ก็รับใช้ขนาดนี้เนี่ยแน่นอนนะคะ ไม่แปลกใจกับการรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ต่อมาในเรื่องของสีกากีกันบ้างนะคะ มีการประกาศโปรดเกล้าพระราชทานยศตำรวจชั้นนายพลเป็นกรณีพิเศษถึง สามสิบสี่ ราย อ่า ทำไมถึงพิเศษล่ะ ขนาดคุณเป็นนายพลเนี่ยที่มันขี่คอคนอยู่ในประเทศเนี่ย กันเป็นร้อยเป็นพันคนเนี่ยยังไม่พอ นะคะยังมีการแต่งตั้งเป็นกรณีพิเศษอีก แล้วอะไรคือคุณงามความดี เมื่อสักครู่นี้เรารายงานไปแล้วเนาะในเรื่องของต่างชาติ เพราะอะไรถึงให้ ก็เพราะว่ามีความจงรักภักดี นะมีการสนับสนุนทางสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ตลอดเวลา ให้ความร่วมมือนะเป็นอย่างดีเลยก็ได้รับไปนะเรียกว่าเป็นรางวัล ส่วนในเคสเนี้ย นะนายพลทั้งหมด สามสิบสี่ รายได้เป็นกรณีพิเศษ คืออะไรเอ่ย ก็บอกว่าเป็นการโปรดเกล้านะคะ พระราชทานยศตำรวจชั้นนายพลเป็นกรณีพิเศษ ให้แก่ผู้ที่ได้รับอนุญาตให้ลาออกจากข้าราชการ จากราชการนะตามโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลในรุ่นที่ ยี่สิบสี่ จำนวนทั้งหมด สามสิบสี่ ราย ทั้งนี้นะคะตั้งแต่วันที่หนึ่ง ตุลาคมนะคะในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ซึ่งผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าเมื่อค่ำของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะคะ ได้เผยแพร่ประกาศ เรื่องของการพระราชทานยศนายตำรวจนะคะ เรียกว่าชั้นนายพลถือได้ว่าเป็นกรณีพิเศษเลย บอกว่าให้แก่ข้าราชการตำรวจที่ได้รับอนุญาตให้ลาออก จากราชการตามโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพล ซึ่งเป็นการใช้ปีงบประมาณ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยแหละ เป็นรุ่นที่ ยี่สิบสี่ และมีจำนวนทั้งหมด สามสิบสี่ ราย นะ ดังต่อไปนี้นะคะ แต่ว่าเราก็ขอที่จะอ่านชื่อกับนามสกุลก็พอเนอะ ยศนี่คงไม่ต้อง ก็บอกว่ามีคุณโพหรือว่าโพดนะคะ เขาสะกดแปลกมากเลย ก็คือสระโอ พอพาน ทอทง ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าอ่านจะอ่านว่าอะไรนะคะ อ่านว่าคุณโพดหรือว่าคุณโพทะ นะ ก็ประมาณนี้นะคะ นามสกุลสวยสุวรรณ แล้วก็คุณกล้านรงค์เผือกคุ้มกฤษ แล้วก็คุณชัยวัฒน์นะคะ อุ้ยคำ คุณชาวรัตน์สมแก้ว คุณสรวุฒิเหล่ารัตนวรพงศ์ แล้วก็คุณกฤษชนกนะคะ ด่านอุดม คุณคมสันแต่งจุ้ย คุณเจริญปานคล้าย คุณชนะเกียรติวงแสงเทียน คุณชนาวินพวงเพชร คุณชัยวรากุลวณิช คุณชูศักดิ์แจ่มฟ้า คุณธนาทิตย์กวยรักษา คุณธวัชชัยสนิกกวาที คุณประพันธ์อยู่เจริญดี คุณประภัสสรชาติพรหม คุณไพพนาเพชรเย็น คุณยงยุทธเรืองเดช คุณฤทธิ์นามสง่า คุณวชิระพานิชการ คุณสมศักดิ์อู่ตุ้ม คุณสามารถอยู่เจริญ คุณอภิชาติสุขเลิศ คุณอำนัก ไตรกิจยานุกูล คุณกันนิกาวันพึ่งเดชะ คุณชมัยพรศรีโพ คุณธัชการปัทมสิริ คุณนวรัตน์นุสติ คุณวาสนาปานเกษม คุณวิไลวรรณคุ้มครอง คุณสิริธรสง่ากุล คุณสุภลักษณ์ภวะภูตานนท์ โอ้ อันนี้นามสกุลคุ้นๆนะคะ เหมือนดาราเลย เออ ไม่แน่จะมีความเกี่ยวพันกันหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเหมือนสามีเขาก็จะเป็น เอ่อ เกี่ยวกับตำรวจด้วย เออ อันนี้เราไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่ายศก็ค่อนข้างใหญ่นะ พันตำรวจเอกหญิง สุภลักษณ์ ภวะภูตานนท์ ก็น่าจะใช่นะคะ น่าจะเป็นนามสกุลเดียวกันเลย ก็อาจจะเป็นญาติของฝ่ายหญิง ซึ่งเป็นอดีตดาราสาวรุ่นใหญ่ ก็ไม่จำได้นะ รู้สึกว่าจะเป็น สามีนะ ซึ่งเป็นยศใหญ่พอสมควรเลย แล้วก็มีบทบาททางด้านการเมืองด้วยนะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการแต่งตั้ง ยศใหญ่ขนาดนี้นะ นี้ก็น่าจะเป็นญาติของทางฝ่ายหญิงนะคะ ก็มาดูกันต่อไปนะสำหรับรายต่อไป คุณสมพรศรีทองพิมพ์ คุณสมหวังโอชารส ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไป แต่มีการประกาศนะคะ ณ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็คือข้ามมาปีนี้ ส่วนอีกข่าวหนึ่งที่มีความเกี่ยวเนื่องกันเลยคล้ายกันเลยก็คือเป็นการประกาศย้อนหลัง ข้ามปีเหมือนกันนะคะ ก็คือการพระราชทานยศตำรวจเป็นกรณีพิเศษ แล้วก็มีจำนวนมากนะคะ ถึง เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด รายเลย มันแปลกประหลาดมากนะคะว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะนายพล สามสิบสี่ รายก็ถือว่าเยอะแล้วมาคราวนี้ เอาอีกแล้วนะคะ ก็คือพระราชทานยศตำรวจ เป็นกรณีพิเศษให้แก่ผู้ที่ได้รับการอนุญาต ให้ลาออกจากราชการตามโครงการในการปรับเปลี่ยนกำลังพล นะถึง เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ราย ทีนี้ถ้าเรามาดูในรายละเอียดนะคะ ก็จะบอกว่า มีพระบรมราชโองการนะคะ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศตำรวจเป็นกรณีพิเศษให้แก่ข้าราชการตำรวจ ที่ได้รับอนุญาตให้ลาออกจากราชการนะคะ ตามโครงการ การปรับเปลี่ยนกำลังพลในรุ่นที่ ยี่สิบสี่ นะจำนวน เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด รายดังต่อไปนี้นะคะ แต่ว่าเราก็คง ขออนุญาตนะที่จะอ่านไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวจะอ่านนะคะ เจ็ดร้อย กว่าคน แปดร้อย กว่าคนนะคะ ก็สิ่งที่เราสงสัยก็คือ มัน มันมีความพิเศษตรงไหนที่คุณจะต้องให้ยศพิเศษกับพวกบรรดา ข้าราชการทั้งหลายที่มีการอนุญาตให้ลาออก หรือยังไงหรือว่ามันมีความพิเศษที่ว่า เขามีคุณประโยชน์อะไรจาก ในการที่คุณได้ข้าราชการ เงินเดือนอะไรธรรมดาแล้วยังไม่พอลาออกไปพิเศษหรือยังไงหรือเป็นเป็นบำนาญพิเศษหรือว่าเป็นการ early หรือว่าเป็นการสมัครใจหรืออะไรสักอย่างนะคะแต่ว่ามีการปรับ โครงร่างโครงสร้างกำลังพลอะไรของเขาแต่หมายถึงยังไงคุณให้อะไรพิเศษเขานั่นก็แสดงว่ามันเป็นเงินที่มันมันมากกว่าเดิมหรือว่าอาจจะปูนบำเหน็จให้ นะนี่ก็คนที่เป็นประชาชนอย่างเราก็ได้แต่ ตาปริบๆนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมคนที่เป็นประชาชนธรรมดา เราไม่ค่อยที่จะมีสวัสดิการหรือมีผลประโยชน์หรือได้อะไรที่มันมันเป็นพิเศษแบบเนี้ยแต่สังเกตไหมว่าคนที่เป็นข้าราชการแล้วก็รับใช้อยู่ภายใน เป็นส่วนในพระองค์อะไรลักษณะแบบนี้ก็จะมีการพระราชทานยศอะไรที่มันพิเศษ แล้วที่เรารับทราบก็รู้สึกว่าก็จะไม่มีการรับสนองพระบรมราชโองการแต่ว่าโอเค ปกติแล้วเนี่ยเวลามีเคสแบบนี้ทางคนที่เป็นสลิ่มหรือว่าคนที่ปกป้องสถาบันเนี่ยเขาจะออกมาแย้งเนี่ยไม่เคยจำได้นะเขาจะแย้งทางมิตรสหายของอาจารย์สมศักดิ์หรือว่าอาจารย์สมศักดิ์นะคะหรือว่าทางสื่อประชาไทก็ตามนะที่เขาได้ตั้งข้อสังเกตอะไรเงี้ยก็จะจะจะถูกสวนกลับด้วยคำที่ว่ามันเป็น พระราชวินิจฉัยหรือว่ามีข้อยกเว้นอะไรที่จะสามารถ ทำได้โดยที่ว่าไม่ต้องมีผู้สนองก็สามารถทำได้นะคะอาจจะเป็นหน่วยงานส่วนพระองค์อะไรประมาณนี้ นะคะก็อันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าโอเคอันนี้เราก็นำมาฝากให้ทุกคนได้รับทราบเนอะเพราะว่าเราจะได้มีโอกาสได้ล่วงรู้เนอะว่า ภาษีที่เราเสียไปเนี่ย แล้วมันไปเป็นงบกลางหรือว่าของแผ่นดินอะไรที่เขาจะเอาไปพัฒนา ในแต่ละอย่างในประเทศนี้นะคะเราก็จะได้รู้ว่าเออมันหายไปไหนบ้างเออจะต้องเอ่อเจียดไปฝั่งไหนนะคะก็จะได้พิจารณากันก็อย่าลืมนะคะได้รับฟังแล้วถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์หรือว่ามีความน่าสนใจหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ